จ้าสวย อายิบเปล่า เฮ้ย โอ้ดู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 ฮึบเลือดแหลบนี่ลิ้นตวัดเข้าไปเลย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีแม่ FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 13 นะครับผม มาอัปเดตน้องจันเจ้านะครับ ว่าพี่ดาวไม่อยู่เป็นยังไงบ้างนะครับโอ้เมื่อคืนเนี่ยต้อง เมื่อคืนแม่แป้งร้องนะครับไม่รู้ว่าร้องทำไมเนาะทั้งคืนเลยจนได้ไปโยนหญ้าตอนประมาณตี 3กว่าเนาะเดี๋ยวต้องให้พ่อเลินเปิด ดูทาง YouTube นะครับ ทางกล้องวงจรปิดให้ชมนะครับ แบบ ร้องนานอยู่นะร้องเป็น5 นาทีที่แรกผมนึกว่า ผมรีบลุกมาดูทีแรกผมนึกว่าจันเจ้าอ่ะโซ่พันนะผมเลยรีบลุกมาดูแต่ ก็ไม่เห็นนะครับ แล้วผมก็เดินเข้าไปนอนอีกร้องอีก ผมก็เลยลุกขึ้นมาอีกนะครับ เมื่อคืน ลุกขึ้นมาอีกแล้วก็โยนหญ้าให้แล้วก็หายร้องเนาะไม่รู้ว่าร้องทำไมนะเมื่อคืนแม่แป้ง แบบร้องดังมากนะครับ เมื่อคืนจนจันเจ้าตื่นไม่ได้นอนเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าที่ 13 อากาศประมาณโดยประมาณนะครับ อากาศ 12 องศานะครับ วันนี้ช่วงเช้านะครับ หนาวมากนะครับ ตอนนี้น้องก็ได้กินน้ำแล้วนี่นะครับ กินน้ำเสร็จแล้ว กินหญ้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาชมบรรยากาศกันเนาะวันนี้ไม่ได้มีคลิปอะไรนะครับ แค่จะมาให้ชมตอนน้องจันเจ้ากินหญ้า แต่ตอนนี้ไม่กินแล้วไปเล่นนู่นแล้ว เจ้ามานี่เร็วเร็วเร็ว เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าโอ้โหวันนี้อากาศหนาวมากกว่าจะเก็บขยะเสร็จนะครับ เย็นมือมากครับแม่ๆตื่นมาน่าจะมี10 องศานะครับ ตอน6 โมงเช้าเนี่ย ดูนะครับ ตอนนี้ว่าจันเจ้าทำอะไรอยู่ เราก็จะถ่ายครับวันนี้เราจะเป็นคลิปแบบชิวๆนะครับ ชิวๆ <laughs> ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะ มันเช้าอยู่ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะพาถ่ายน้องจันเจ้าเล่นบอลดูให้ดูนะครับ ว่าน้องหายเจ็บขาหรือยัง มาแล้ว มาแล้วเอากินหญ้าโชว์แม่ๆหน่อยเร็ว กินหญ้าโชว์แม่ๆหน่อยเร็วเจ้า ดูนะครับ ความเต่งความตึง <laughs> เท้าม่วงเริ่มหายไปแล้วเพราะว่ายาม่วงหมดครับ ยังไม่ได้ซื้อมานะครับ เดี๋ยวจะออกไปซื้อวันนี้แหละครับ ดูนี่ กินใบเหมือนพี่ดาวเลยครับ ดูเนี่ยครับ เวลากิน เศษหญ้าที่มันแห้งที่เป็นหญ้าตายมันก็จะปลิวมาเนี่ยครับ มันก็จะเต็มนี่เลย ตอนเย็นผมก็ต้องกวาดตรงพวกนี้ด้วยนะครับ กวาดหนักมากนะครับ ถ้ามีลมแบบนี้นะครับ กวาดเยอะครับ จ้ามานี่เร็ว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  เจ้าเอ้ยเดี๋ยวพี่ปื้มเอากล้วยกินมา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  เดี๋ยวผมไปหากล้วยให้น้องกินก่อนนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาถอยจ้าสวย อันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับกล้วยนะครับโอ้โห เอ้าหยิบเร็วจ้าสวย เอาหยิบเอา เฮ้ย <laughs> กวนกวนเอาทีละอันทีละอัน ทีละกินทีละลูกเด้อเอา จ้าสวยสวยเร็วสวยสวยไหม เอา อากาศหนาวๆอย่างนี้ก็ต้องหาอะไรกินให้มันอุ่นๆกินกล้วยให้มันอุ่นๆเลย เสียงยำกล้วยไหม <laughs> นี่วิชาคายเปลือกครับเอา ฮึบ ฮึบโอ้โห เพียงกัดไหมกัดขากัดเนี่ยแหละ เอาไม่คายเลยเอา ไม่คายเปลือกแล้วเจ้าเดี๋ยวพี่ปื้มฉีกให้อยู่ กินทีละลูกกินทีละลูกเอา นี่จะได้คายง่ายๆอ่ะจิบเอา อากาศหนาวครับอากาศหนาวต้องหาอะไรกินให้มันอุ่นๆใช่ไหมเจ้าอ๊บ <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหมคะ จ้าสวยก่อนเร็ว จ้าสวยๆก่อนเร็วสวยๆดีๆ ส่วนมาดามก็กินหญ้าไปก่อนเด้อมาดามเด้อเดี๋ยวกล้วยค่อยกินให้พี่ปื้มถ่ายคลิปเสร็จก่อน นี่วิชาคายเปลือก วิชาท่านได้แต่ใดมา <laughs> หนาวพี่ปื้มก็หนาวหนาวนะครับหนาววันนี้ พูดคำว่าหนาวบ่อยมากนะวันนี้ ตอนนี้พี่ดาวก็ถึงพี่ดาวถึงช่วงประมาณดึกๆเนาะ 4-5 ทุ่มหรือเปล่าเนาะ ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้ จ้า เนาะประมาณ5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืนพี่ดาวก็ถึงนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าเลินไม่วันจะไลฟ์ตอนไหนเนาะช่วงเช้าหรือเปล่า แต่คลิปนี้ก็จะลงตอนเช้าวันที่13นี่แหละครับ ถ่ายเสร็จก็จะตัดลงเลย น้องจันเจ้ายังสบายดีครับแม่ๆสบายดีแต่หนาวนิดนึงไม่อาบน้ำให้เลยนะครับดูเจ้าดูมานี่ดิ เจ้ามานี่เดี๋ยว ให้พี่ปื้มดูดิ แตกลายงาเลย ผิวแตกลายงาเลยอาบน้ำไม่ได้นะครับเพราะว่า น้องขาเป็นแผลเนาะเดี๋ยวกลัวติดเชื้อนะครับ ดูดูเอาเล็บเดี๋ยวเอาเล็บถูสิเอาเล็บขูดเฮ้ย โกรธแล้ว โกรธอะไรพี่ปื้มดูนี่ก่อนดูเจ้าก่อนเดี๋ยวดูผิวก่อนเร็ว เอาเล็บขูดไม่เป็นเฮ้ยเจ้าโจรลักกล้วยโจรลักกล้วยเอ้ยมาเอา ถอยถอยถอย จ้าสวย เอาเดี๋ยวพี่ปื้มมาให้กิน เอาไป อร่อยอร่อยกล้วยอร่อยคลายหนาวคลายหนาว เวลากินแก้มก็จะตุยๆนะครับดูเวลาเคี้ยว <laughs> แก้มบวมแก้มบวมออกมาเลย เวลาเคี้ยวแก้มบวมค่ะ <laughs> จ้าสวยเร็วจ้าช่วยๆจ้าช่วยๆหน่อยเร็ว <laughs> สูง สูง อาปากมาอาบอันหลับ <laughs> โอ้โหกล้วยหวีใหญ่มากมี10 กว่าลูกนะครับหวีนี้ ตอนนี้กล้วยของเราก็เหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือประมาณ40หวีได้อยู่ครับเอ้ยไม่ถึงหรอก30หวีได้อยู่ครับตอนนี้กล้วยของเรา สูง โอ้ดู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 อึ๊บเลือดแหลบนี่ลิ้นตวัดเข้าไปเลย <laughs> ลิ้นตวัดเข้าไปเลยเนาะ ขี้ดื้อน้อยขี้ดื้อน้อย เอาพี่กระเหลาดูพี่กระเหลาโว้พี่กระเหลาชุดไปดุดอะไรมาเนี่ย เอากล้วยให้จันเจ้าก่อน จ้าสวย สวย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 เร็วจ้าสวย จ้าสวยสวยไม่เอาไม่เอาไม่ให้ไม่ให้ จ้าดีดี จ้าสวยดีดีเร็ว จ้าดีดีสวยมือไม่เอาอุ้ยโวยวายแล้วเริ่มอิ่มแล้วอุ้ยอุ้ยโวยวายจ้าสวย จ้าสวย แหลบ <laughs> นี่ดูชุดพี่เกาเหลาพี่ฟางซื้อให้อาดิด็อกครับอาดิด็อก <laughs> อาดิด็อก ไปดุดอะไรมาเด้อพี่เกาเหลาเอ้ยหนาวเนาะวันนี้ ดูหน้าตาพี่เกาเหลาหนาวไหม เอาแกบลงก่อนเร็วเอา นั่งลงดีๆเร็ว ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้กินเด้ไม่ให้กินเด้นี่ โกรธโกรธโกรธ งอนแล้วงอนแล้ว เอาจ้าดีๆจ้าสวยออกกำลังกายหน่อยมันจะหนาวไม่เอาทำดีๆทำดีๆ ไม่เอาทำดีๆจ้าสวยๆ โอ้ยผลกี่ข้านที่เก่าอะล่ะครับ <laughs> ออกกำลังกายหน่อยมันหนาวอากาศหนาว โอ้ยใครเปลือกเอาแต่ลูกครับ กินแต่ข้างในค่ะ เอาไปหมดเลยเหลือ4 ลูก 5 ลูกจ้าดีๆ จ้าสวยๆถ้าไม่สวยไม่ให้นะ เอาอีกทีนึงไม่สวยจ้าดีๆดีๆ ป่า โอ้โหจับแห้งแท้นักเลงเนาะ นี่นะครับไปแล้วถ้าได้แล้วไปเลยนะครับรุ่นนี้ <laughs> นะครับแม่ๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับสวัสดีครับผม